นี่อยากทำตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มเองใช่ไหมคะเดี๋ยวจะพาไปทำให้ดูนะ มันง่ายมากเลยเดี๋ยวจะให้ดูค่ะเนี่ยเตรียมขวดไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียม แก้วนะคะ แก้วที่ขนาดเรากะว่าไม่เกิน100 มลนะคะเรากะว่านะคะ เราใช้ภาชนะที่จะตวงหัวเชื้อเนี่ยเรากะว่านะคะ มันจะต้องคิดในใจว่าถ้าเราใส่หัวเชื้อไป1ส่วน แล้วเติมน้ำอีก11ส่วนนะคะ มันจะต้องไม่เกินไอ้ตัวขวดเนี้ยนะคะ เพราะว่าให้มันมีพื้นที่เขย่าโอเคไหมคะพอเขย่าขวดเสร็จแล้วนะคะ เปิดฝาเลยฝาต้องให้นะคะ เราก็เทเลยนะคะ เราใส่หัวเชื้อไปแค่นี้นะคะ น้องเล็กขีดไว้นะคะ เห็นปะเนี่ยเราขีดไว้ประมาณแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในขวดได้เลย นะคะ มือต้องนิ่งนะเนี่ย ใส่ลงไปในขวดเลยนะคะ บาสก็ให้ตอนนี้เราได้สูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราตีว่า1ส่วนเนี่ยคือแค่นี้นะคะ ดังนั้นครั้งต่อไปอ่ะเราจะใส่1ส่วนแค่นี้ตลอดนะคะ เราไม่ต้องมาใช้ไอ้ตัวเครื่องตวงนี้แล้วนะ เราก็ mark ไว้เลยนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยใช้ขวดนี้นะคะ เติมหัวเชื้อจากขวดโดยตรงได้เลยนะหลังจากนั้นนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปอีกทั้งหมด11ส่วนนะคะ11ส่วนใช่ไหม อ่ะ1ส่วน อันนี้แค่1ต่อ1นะคะ ตัวหัวปรับต่อน้ำนะคะ ใส่ไป1ต่อ1นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเขย่าให้ดู นี่เป็นไงนะคะ มันจะเห็นชัดเลยปะมันจะเป็นก้อนนะยังนะคะ ไม่ได้นะ เราต้องใส่ไปอีก10ส่วนนะคะ2ส่วน2 3 11ส่วนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ11ส่วนครบเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้คือจะได้ตัวปรับผ้านุ่มนะคะ ที่พร้อมใช้แต่เดี๋ยวก่อนเราจะต้องเขย่าก่อนนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะเขย่าเลย ยากตรงไหนเนี่ยนะคะ11ส่วนเขย่าเลยเห็นไหมคะนี่ไงยากไหม ถ้าเรารู้ว่าน้ำ11ส่วนนะคะ ที่ใส่ลงไปแค่นี้ใช่ไหมคะเราก็ mark ไว้เลยนะคะ mark ไว้เลยนี่ ที่2จุดถูกไหมคะจุดแรกคือเอาไว้ใส่หัวเชื้อก็คือใส่แค่นี้นะคะ ใส่หัวปรับผ้านุ่มนะคะ ใส่แค่นี้เนาะหลังจากนั้นนะคะคราวนี้เราก็กรอกจากก๊อกน้ำนะคะ หรือว่ากรอกจากขวดน้ำโดยตรงได้เลยไม่ต้องมาตวงทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นทีละส่วนแบบนี้นะคะ ก็กรอกจนกระทั่งถึงระดับนี้เลย คือเติมน้ำไปได้ทั้งหมด11ส่วน แล้วนี่เห็นไหมคะหัวตัวปรับผ้านุ่มนะคะ ที่ได้เนื้อเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นปะสวยไหมคะ